ทำเอาณวัฒน์สุดซึ้งใจนะครับเมื่อแม่ลีน่าจังเนี่ยได้ออกมาไลฟ์ support นะครับหลังจากที่เกิดดราม่าจักรวาลเดือดโดยบอสณวัฒน์นะครับได้โพสต์คลิปที่แม่ลีน่าจังเนี่ยพูดให้กำลังใจใน story นะครับซึ่งในคลิปลีน่าจังเนี่ยได้อ่านคอมเมนต์นะครับแล้วก็มีคนบอกว่าสงสารบอสณวัฒน์ที่ร้องไห้ก่อนที่แม่ลีน่าจังเนี่ยจะบอกว่าขอให้กำลังใจบอสณวัฒน์ครั้งนี้เนี่ยเราต้องให้กำลังใจเขาเพราะเขาเนี่ยเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยในการประกวด Miss Universe เขาว่าทำได้ดีมากเมื่อคืนเนี่ยแม่ลีน่าจังก็ไปแอบดูการเปิดตัวการเข้าแข่งขัน Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่เพราะเห็นเขาร้องไห้แล้วเนี่ยแม่ลีน่าก็เลยสงสารเลยไปดูหลังจากที่ไม่ได้ดูมาสองปีรู้สึกว่าเขาเนี่ยจัดได้ดีมากจากนั้นนะครับแม่ลีน่าจังเนี่ยยังบอกอีกว่าจัดดีกว่าราอูลเยอะนอกจากนั้นเนี่ยยังฟาดเดือดถึงราอูลนะครับว่าอย่าคิดทำลายประเทศไทยซึ่งบอสณวัฒน์เองก็ได้โพสต์ว่าขอบคุณแม่ลีน่าจังมากๆที่ให้กำลังใจก่อนที่จะพูดถึงประเด็นนี้ว่าได้ฟังแม่ลีน่าจังให้กำลังใจก็ฝากขอบคุณแม่ลีน่าจังด้วยพูดชื่อผมได้ไม่มีอะไรหรอกสักวันหนึ่งเนี่ยอาจจะแวะไปหาหรือไปสวัสดีขอบคุณนะครับที่พูดถึงตอนนี้เนี่ยผมพูดอะไรมากไม่ได้พูดไปก็เป็นประเด็นก็เลยต้องอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเอาละครับงานนี้ก็ถือว่ามีซีนเด็ดนะครับเพราะเมื่อก่อนนี่ตีกันนะฟ้องกันนะไล่กันแล้วก็ห้ามพูดชื่อเลยนะในตอนนี้แม่ลีน่าจังก็สงสารแล้วไงเห็นบอสณวัฒน์แบบว่าเจอดราม่าเยอะไปไหว้ขอโทษแล้วก็ร้องไห้บนเวทีเออแม่ลีน่าจริงๆเขาเป็นคนใจดีนะแต่เพียงแค่ว่าตอนนั้นที่มีปัญหาเนี่ยอาจจะงงอาจจะงอนอะไรก็ได้ที่ตีกันรอบใหญ่นะจ๊ะยังไงเนี่ยแอดก็รู้สึกยินดีนะครับที่เห็นแม่ลีน่าจังเนี่ยชมบอสณวัฒน์นะครับแล้วก็บอสณวัฒน์เนี่ยพูดถึงแม่ลีน่าจังนะครับด้วยความเป็นกันเองนะครับดีแล้วครับกลับมารักใคร่กันเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนก็รักกันมากแหละอาจจะมีเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วทำให้ผิดใจเพราะแม่ลีน่าจังก็กลับมาดีแล้วนะครับแล้วส่วนอีกคนล่ะจะกลับมาดีกับเขาด้วยหรือเปล่ามาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับล่าสุดนะครับหมวดอ๋อเนี่ยได้โพสต์ประกาศข่าวดีนะครับเตรียมเข้าวิวาห์แล้วนะครับกับหมอเพื่อนเจ้าสาวสุดสวยนะครับในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับพร้อมเชิญเหล่าเพื่อนๆเนี่ยมางานมงคลสมรสด้วยนะครับท่ามกลางคอมเมนต์สุดยินดีกันนะครับทั้งคนบันเทิงและเพื่อนๆนะครับงานนี้นะครับแอฟทักษอรเนี่ยอดีตแฟนเก่านะครับที่กลายมาเป็นน้องสาวที่น่ารักนะครับก็ได้มาเข้ามาคอมเมนต์กรี๊ดด้วยนะครับโดยบอกว่ากรี๊ดมากยินดีด้วยมากๆค่ะพี่อ๋อขณะที่หมวดอ๋อนะครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบนะครับและจองแอฟทักษอรเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับว่าขอบคุณมากค่ะมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยนะโอ้โหก็ถือเป็นที่น่ายินดีนะครับจากแฟนเก่าเนี่ยมาเป็นพี่น้องกันนะครับและมีมิตรภาพดีๆต่อกันนะครับใครล่ะบอกว่าเลิกกันไปแล้วจะคุยกันไม่ได้โอ้ยยุคนี้เขาเป็นพี่น้องเขาคุยกันได้หมดแล้วจ้างานนี้นะครับเราก็ต้องมาติดตามนะครับในวันที่ถึงงานนะครับแอฟทักษอรเนี่ยไปร่วมยินดีและร่วมไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับแต่แอดคิดว่านะครับวันนั้นเนี่ยหนุ่มนนกุลเนี่ยก็น่าไปร่วมยินดีด้วยนะครับ